พี่เข้ามาในรถเรียบร้อยแล้ว พี่จะต้องสตาร์ทรถใช่ไหม ก่อนการสตาร์ทรถนะครับหาพี่เช็คเกียร์ว่างนิดนึงลองโยกซ้ายโยกขวาดู เกียร์ว่างเนี่ยเราจะโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะ
ได้
เพราะว่าเกียร์ว่างเนี่ยช่องทางของเขาเนี่ยไปได้หมดทุกเกียร์เลย แต่พี่นะแต่ถ้าไม่ใช่ว่างนะครับพี่เหยียบคลัตช์ลงให้ผมทีนะเท้าซ้ายเหยียบให้สุดเลย อ่ะพี่ดันหัวเกียร์ขึ้นไปข้างบน อ่าอันนี้อ่ะพี่ยกซ้ายขวาดู ยกได้น้อยถูกต้องยกได้น้อยนี่คือเกียร์สามโอเคพี่ลงมาเบาๆเป็นเกียร์ว่างนะถูกต้องอ่ะพี่ลงมาตรงๆนี่คือเกียร์สี่อ่ะพี่ยกซ้ายยกขวา อันเนี้ยคือโยกได้น้อย ก็คือไม่ใช่เกียร์ว่างนะ
อ่าเกียร์
พี่โรจน์อย่าไปสตาร์ทรถโอเค อ่ะเข้าเกียร์ว่างครับ อ่ะยกซ้ายขวาใหม่ สังเกตเกียร์ว่างอีกกรณีหนึ่งก็คือนอกจากเราโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะใช่ไหมครับพี่โรจน์ หัวเกียร์เนี่ยจะอยู่ประมาณแนวตรงไหนด้านล่างนี่ นี่คือเกียร์ว่าง พี่เหยียบคลัตช์ผมนะเหยียบคลัตช์ผมนะครับ เห็นไหมนี่หัวเกียร์ถูกดันขึ้นมาที่หน้าคอนโซลนี่คือไม่ใช่ว่างเราสังเกตจากตรงนี้ก็ได้โดยโดยที่เราไม่ต้องเช็คอย่างนี้
อืม
อย่างนี้คือว่างไหม
ไม่ว่าง
ไม่ไม่ไม่สตาร์ทสตาร์ทไม่ได้ ว่างเห็นไหมนี่คือความแตกต่างนะพี่ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม
อ่า
อันนี้ว่างไหมไม่ว่างเห็นไหมอันนี้คือว่างไหม
ว่าง
ว่างถูกต้องถ้าไม่แน่จะเอาโยกก็ได้แต่ถ้าพี่ขับรถของพี่ทุกวันนะพี่จะเห็นเลยว่าอันนี้คือว่างแล้ว
อ่า
ไม่ต้องไปโยกโอ้วันหนึ่งเราจะเช็คเกียร์ว่างที่เราขับรถเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ติดไฟแดงเดี๋ยวก็ว่างโอเค <laughs> ไม่แน่ใจว่างไหมเช็คมาทำงี้ทั้งวันเกียร์มันช้ำหมดมันเสียหมดเสียเร็วขึ้นมันเสียหมดเสียเร็วขึ้นนะโอเคอันนี้คือเกียร์ว่างนะพี่นะ อ่ะพี่ลองเท้าซ้ายลงไม่เหยียบคลัตช์ดู อ่ะพี่เอากุญแจพี่นะอ่ะเสียบเข้าไปครับ เราจะสตาร์ทรถนะอ่ะเสียบเข้าไปในช่องเลย อ่าแล้วก็ผลักสวิตช์ไปทีละกิ๊กทีละกิ๊กไปเรื่อยๆมันจะมีตำแหน่งของเขาอยู่นะมีล็อก เอ ซี ซี on แล้วก็ นี่คือตำแหน่ง on เห็นไหมเข็มจะขึ้นขอโทษทีเห็นไหมเข็มมันไม่ขึ้นแต่ไฟโชว์หมดแล้วอันนี้คือตำแหน่งจริงๆตรงนั้นคือตำแหน่ง on แล้วเห็นนะ พอพี่รถผลักมาตำแหน่ง บนสุดนะยังไม่ใช่ตำแหน่งสตาร์ทนะอ่ะพี่สตาร์ทลองพี่ลองสตาร์ทดูนะครับโดยที่ยังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะลองดูซิว่า รถพี่ สตาร์ทได้ไหมถ้าไม่ได้เหยียบคลัตช์แต่ที่แน่ๆต้องเป็นเกียร์อะไร
เกียร์ว่าง
โอเคอ่ะพี่ลองสตาร์ทรถดูบิดกุญแจไปข้างบนนะพอบิดปุ๊บนับหนึ่งสองโดยประมาณแล้วปล่อยมือเลยพ่อ เครื่องยนต์ติดยัง
ติดละ
ติดแล้วเราจะรู้ได้เครื่องยนต์ติด
เนี่ยขึ้นไปอ่า
เข็มรอบมันขึ้นถูกต้องโดยประมาณนะพี่รอบนะเข็มรอบเนี่ยอ่าใช่มันโดยประมาณแปดร้อยเก้าร้อยรอบหนึ่งก็คือ
เกือบหนึ่ง
หนึ่งพัน รอบ พี่นะโอเคพี่เปิดแอร์ได้นะครับอ่ะ หมุนมาเบอร์สองเบอร์สามก็ได้ อ่านี่คือเบอร์สองนะโอเคเปิดความเย็นขึ้นมาดีครับ เอาละนี่คือเครื่องยนต์ติดแล้วนะแอร์เปิดเรียบร้อยแล้วไม่ร้อนแล้วเมื่อกี้ดูร้อนไปหน่อย <laughs> เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์อาจจะร้อนสักนิดนึงโอเคตอนนี้เปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้พี่โรจน์ซ้อมเข้าเกียร์กันนิดนึงเอาแม่นๆนะโอเคเท้าซ้ายพี่โรจน์เหยียบให้สุด โอเคนะครับเท้าเท้าโทษทีครับพี่เท้าซ้ายตอนนี้เท้าพี่สูงเกินไปเอาเลื่อนเลื่อนเท้าลงเอาขอบรองเท้าด้านบนถูกต้องประมาณนี้เลย
ครับ
จะจะไม่เป็นไรพี่อ่าลองดูนะให้ลงอ่าขอบรองเท้าด้านบนอยู่ประมาณด้านบนของแป้นคลัตช์นะประมาณตำแหน่งนี้ดีแล้วโอเคเหยียบให้สุดเลยนะติดฝาผนังนะโอเค
โอ้
เราซ้อมเข้าเกียร์กันนะพี่นะอ่ามือจับนะครับ อันนี้คือเกียร์อะไรครับ
เกียร์ว่างอยู่
อ่าว่าอ่าเกียร์หนึ่งทำไงครับดันซ้ายก่อนดันขึ้น
เกียร์หนึ่ง
ซ้ายค้างไว้แล้วขึ้นนี่คือ
เกียร์หนึ่ง
โอเคจากเกียร์หนึ่งครับพักเกียร์ว่างก่อน ว่างก่อนว่างก่อนนะว่างก่อนโอเคว่างให้เป็นว่างธรรมชาติของก่อนนะว่างแล้วดันซ้าย
อ่า อ่า ครับ อ่า
ดันลง นี่คือ
เกียร์สอง
โอเคครับต่อครับเกียร์สามทำไงว่างก่อน พี่พี่ไม่เหยียบคันเร่งไว้พี่เหยียบพี่เหยียบคันเร่งอยู่
เหยียบคนเรื่องอยู่
ไม่ไม่เหยียบไม่เหยียบ
ฮะ
ไม่เหยียบคันเร่งไม่ให้เหยียบคันเร่ง
โอ้
เท้าขวาพี่ไปเหยียบคันเร่งอยู่
โอ้มือมือมันพลาดที่จะเหยียบอะไร
ใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมเท้าขวาพี่เออเออเลยโอเคไม่เป็นไรอ่ะขาเหยียบสุดนะอ่านี่คืออ่าว่างแล้วขึ้นตรงๆคือสามถูกครับ
เออเออเออ เออสาม เออ ลงมา
ว่างแล้วลงตรงๆ
สี่
ถูกครับอ่าต่อไปครับเกียร์ห้า
เกียร์ห้า
ว่างขวาขึ้น
ห้า
โอเคครับต่อไปครับ ว่างขวาสุดลงอ่านี่คือเกียร์อะไรครับ
เกียร์หก
เกียร์หกโอเคถ้าเป็นเกียร์ถอยหลังละพักเกียร์ว่างก่อนอ่ะโทษทีขอโทษทีพี่ต้องจับอ่ะขึ้นมาว่างก่อน ว่างปุ๊บถ้าเป็นเกียร์ถอยหลังทำไมครับต้องพลิกพลิกหงายข้อมือขึ้นมา
ครับ
หงายข้อมืออ่าแล้วก็นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้โอเคแล้วก็ใช้ใช้นิ้ว
นี่ อืม จะยก
อ่าใช้นิ้วสองดึงดึงตัวนี้นะดึงวงแหวนตัวนี้
ครับ นี่
นะครับดึงขึ้นมานะแล้วก็ดันมาทางซ้ายสุดแล้วดันขึ้น
ครับ
อ่านี่คือเกียร์อะไร
เกียร์ว่างไอ้จะถอยเกียร์ถอย
เกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังถูกต้องเราจะรู้ได้ไงว่าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนี่หน้าปัดโชว์แหละอ่ามีอะไรสีสีอะไรมากมีอะไรสีแดง
สีแดงสีเขียว
บางบางบางรุ่นจะมีสีเหลืองนะ
อ่า
แต่สีเหลืองพี่ไม่มีมีเขียวเลย เขียวคือปลอดภัย
อ่า
นะครับบางบางรุ่นนะบางยี่ห้อนะจะมีเหลืองอยู่ตรงกลางอ่าเหลืองไม่มี มีอะไรเลย แดงแดงนี่คือ
แดง
น่าจะหยุดแล้วล่ะอันตรายแล้วล่ะ
เออ
<laughs> โอเค
แต่ที่ตู้เราพอดี
อ่านี่ใช่ใช่เนี่ยสัญลักษณ์คือตูดรถตัวนี้นะครับส่วนโค้งตัวนี้จริงๆแล้วสีแดงเนี่ย ก็คือเขาเขาให้เราต้องระวังแล้วหรือต้องเตรียมหยุดแล้วล่ะเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าถ้าเข้าไป ลึกกว่านั้นอีกนิดนึงอาจจะมาชนกับ กันชนหลังรถเราก็ได้เห็นไหมพี่จะเห็นว่ายังมีส่วนที่ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะโอเคครับอ่าโอเคเกียร์ถอยหลังแล้วอ่าพักเกียร์เบาๆพี่เกียร์ว่าง อ่ะคราวนี้ผมใช้พี่โรดเข้าเกียร์ใหม่แต่สายตามองข้างหน้านะโอเคอ่ะเริ่มจากเกียร์หนึ่งถึงเกียร์ถอยหลังเลยนะพี่นะ
ครับ
ว่างใช่ไหม นี่คือ
เกียร์หนึ่ง
โอเค วางสายขึ้นคือเกียร์หนึ่ง
สอง
ถูกครับ
สาม
ถูกครับสวยเลย อ่าแม่นละแม่นละ
สี่ ห้า
<laughs> อ่าต่อไปครับ
หก
โอเคครับถอยหลัง อ่าดีครับอ่าเข้าเกียร์ว่าง อ่ะขออีกรอบสุดท้าย <laughs> สายตามองข้างหน้านะถ้าเข้าเกียร์แม่นอ่ะเกียร์หนึ่งก่อนนะอ่ะพี่พูดด้วยนะ
ครับ หนึ่ง
ถูก
สอง
ถูกครับ
สาม
อ่า
สี่
ถูกต้อง
ห้า
อ่าถูกครับ
หก
ครับถอยหลัง อ่าดีมากเลยครับพี่อาพักเกียร์ว่าง โอเคครับก็นี่คือวิธีการเข้าเกียร์นะถ้าเพื่อนๆขับรถ
ครับ
อีซูซุ นะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วลองไปฝึกเข้าเกียร์เองได้นะครับสวัสดีครับ